สวัสดีครับ วันนี้จะมา ดูการอัปเดต SET Index กันนะครับ ว่าแนวโน้มในเดือนตุลานี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หลังจากที่จบไปในช่วงเดือนกันยาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันมีการ shoot ตัวขึ้นไปค่อนข้างเร็วนะครับ ของทิศทางของ SET Index เนี่ยมีการเปิด gap นะครับ ตรงนี้ครั้งแรกนะครับ อันนี้คือครั้งที่ 2 ที่เปิด gap แล้วก็ถ้าเราเห็นว่าการเปิด gap ตรงนี้สิ่งที่ทำขึ้นมาคือมันเป็นการ shoot ข้ามโซนเลยนะครับ เปิดแล้วก็ข้ามโซนเลย ทำให้การขึ้นมาจากบริเวณด้านล่างเนี่ยที่ SET Index ทำ low ไว้บริเวณ 1,512 เนี่ยกลับขึ้นมาสูงสุดของรอบนี้บริเวณ 1,657 นะครับ ทำให้การขึ้นในรอบที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นมาเร็วแล้ว การที่เซ็ตจะลงมาพักบ้างนะครับ ในโซนบริเวณเนี้ย มันยังไม่ใช่ขาลงนะครับ ต้องบอกแบบนั้น แล้วก็เน้นเสมอว่าถ้าตราบใดที่เซตยืนเหนือเส้น สีเหลืองเนี่ยคือ เส้น moving ระยะกลางนะครับ ที่ผมใช้เนี่ย มันทำให้บ่งบอกว่าเซตยังไม่ใช่ขาลง แต่ตัวหนึ่งที่บอกเซตว่าทำไมรอบนี้ มันแกว่งตัวออกด้านข้างเนี่ยครับ ทิศทางของเทรนมันบอกอยู่ชัดเจน แล้วก็เกิด cross สั้นๆนะครับ เป็น death cross สั้นๆ แต่ไม่ได้หลุดต่ำกว่าเส้นเหลืองนะครับ เท่ากับว่าเราจะมองยังไงทิศทางของเซตรอบนี้นะครับ ให้มองแบบนี้ครับ ตราบใดที่เซตยังไม่หลุด moving นะครับ ตราบใดที่เซตยังไม่ต่ำกว่า 1,580 1,583 เซตก็ยังไม่ใช่ทิศทางลงนะครับ ยังแกว่งตัวใน sideway sideway เพราะว่าอะไร เราจะเห็นได้ว่าที่ SET sideway เนี่ย เนื่องมาจากว่าเซตยังต่ำกว่า moving ระยะสั้นอยู่ moving ระยะสั้นอยู่ที่บริเวณ 1,612 เซตปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่มีการปรับตัวลงมาเนี่ย มันจะคอเคลียร์กับเส้น และทุกครั้งที่เวลามันมีเส้นบนกับเส้นล่าง เหลื่อมๆกันแบบนี้ครับ มันไปได้ไม่ไกลครับ นี่คือบ่งบอกว่าเวลาขึ้นมันขึ้นไม่ได้ไม่แรง แล้วมันจะมีโอกาสปรับตัวลงมาด้วยนะครับ โซนแรกที่ถ้าเผื่อณช่วงประมาณอาทิตย์หรือ2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเซตไม่หลุดนะ ถ้าเซตไม่ต่ำกว่าโซนเนี้ย สักครู่นะครับ โซนที่เปิด gap ไว้นะครับ บริเวณ 1,620 เนี่ย เซตมันไม่ลงแรงนะครับ เพอร์เซตมันมีการ error ต่ำกว่า 1,620 สิ่งที่เราดูนะครับว่ารอบนี้เราควรจะโฟกัสจุดไหนบ้างนะแต่ผมจะไม่เน้นจุดที่โฟกัสให้ละกัน รอบก่อนหน้านี้เซตลงมาทำ low 1,591 นะครับ ดูนะครับ แท่งนี้ low 1,591 นะครับ รอบล่าสุดที่ลงมาทำ low 1,593 นะครับ Pattern นี้กำลังบ่งบอกอะไรเรากำลังบ่งบอกว่าเซตเนี่ยณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยแกว่งตัวในโซน sideway ตรงนี้อยู่ แกว่งตัว sideway ตรงนี้อยู่ ยังไม่ได้บอกว่าจะกลับขึ้นไปแล้ว อย่างน้อยถ้าเราเห็นว่าเซตอยากจะกลับไปเล่นในกรอบบนเพื่อที่ไปทดสอบต้านตรงนี้นะครับ 1,670 หรือ 1,600 เนี่ย 1,670 ที่ทำไว้เนี่ย เซตต้องเกิด pattern ไหน อย่างน้อยอาทิตย์นี้ถ้าเซตจะกลับได้ เราต้องเห็นว่าเซตต้องกลับมายืนเหนือเท่าไหร่ครับ Moving ระยะสั้น 1,612 เอาง่ายๆ ให้กลับมาเบรกกรอบนี้จะปลอดภัยที่สุด 1,620 ผ่าน 1,620 แล้วยืนได้ โอกาสที่จะเล่นกรอบบนถึงจะมีนะครับตราบใดที่ยังไม่สามารถกลับมายืนเหนือเส้น moving ระยะสั้นได้เซ็ตยังโดนกดดันในกรอบ sideway แล้วก็ตัว downside โอกาสที่จะลงมาถึงโซนบริเวณเส้น แบ่งเทรนระยะกลาง 1,580 ยังมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ อันนี้คือภาพที่มันควรจะเกิดสำหรับเซตในรอบนี้ กับการถ้ากลับไปยืนเหนือ 1,620 ได้ นะครับ สิ่งที่เซตจะทำได้คือเรามาตีเทรนดูนะ ครับ จากจุดสูงสุดนะครับ กรอบเดิมมันเป็นแบบนี้นะครับ กรอบเดิมก่อนที่เซตจะขึ้นมา pattern ตัว 1,640 เนี่ย เซตเคยทำอะไรไว้ครับ เบรกกรอบไปแล้วมาตีทดสอบกรอบต้านนะครับ มันขึ้นมาติดต้านบริเวณเนี่ย 1,638 1,640 พอผ่านไม่ได้แรงกดดันในกรอบเดิมมันยังมีอยู่นะครับ อันนี้คือเราตีไว้ตั้งแต่รอบก่อนนะครับ สิ่งที่ถ้าเผื่อเราอยากจะลองตีเทนดูเนี่ย ลองตีดูครับจุด high รอบก่อนมันจะอยู่ต้านบริเวณนี้ แล้วรอบนี้กำลังบอกอะไรเรา ถ้าเซตจะกลับได้เซตต้องกลับไปยืนเหนือที่มันเปิด gap ไว้ ให้มันทะลุโซน 1,617 วันนี้ถ้าเช้าเซตเปิดเกินทะลุ 1,617 จะขึ้นมาเล่นได้ในโซน 1,638 นะครับ นี่คือภาพของเซตก่อน อ่ะ วันนี้เรามาดูในหน้าของเก็งกำไรหรือ Day Trade กันบ้างนะครับ ในหน้า Day Trade เนี่ยผมชอบใช้ Time Frame 60 นาทีในการดู อันนี้เราจะมาดูนะครับ ใช้ trick เดียวกัน ตราบใดถ้าเซตยืนเหนือ moving นะครับ ยืนเหนือ moving เมื่อกี้เราตีกรอบ time frame ในภาพใหญ่ละ เราจะเห็นเลยว่า จุดที่เซตขึ้นมาทดสอบบริเวณเนี้ย 1,638 เนี่ย เพราะว่าอะไร เห็นไหมครับว่าเดี๋ยวขอลบอันนี้ก่อนนะ โซนเนี้ยมันเป็นโซนที่กลุ่มแท่งเทียนมันเยอะนะครับ ยังเน้นเหมือนเดิมนะ ผมก็ยังในรูปแบบเดิม ถ้ากลุ่มแท่งเทียนมันเยอะมันผ่านไม่ได้ กว่ามันจะลงนะครับ เห็นไหมครับเขาทดสอบ พอหลุดกรอบปุ๊บ rebound ไม่ผ่าน มันเลยปรับตัวลงมา กรอบในการเทรดนะปัจจุบันเนี่ยมันยังอยู่ใน pattern นี้อยู่ ยังอยู่ใน pattern เนี่ยครับ low ยังไม่หลุด หลุดเมื่อไหร่นี่คืออีก pattern หนึ่งที่เขาจะลงมาได้นะครับ เราก็ต้องมองไปเป็นช็อตๆไป กับการถ้าวันนี้ในกรอบ Day Trade set ผ่าน 1,617 เนี่ยครับ มันก็จะเล่นกรอบบนแทน ถ้ายังผ่านกรอบบนไม่ได้เซ็ตก็จะมาเล่นในกรอบนี้แทน ณ ปัจจุบันมันไม่ใช่แนวโน้มลง มันเป็นแนวโน้มพักตัว แต่ถ้าเผื่อเราเล่น Day Trade โอเค ในแนวโน้ม Day Trade มันเป็นแนวโน้มลง แต่ถ้าเผื่อเราไปดูใน Time Frame Day ลงไหม ไม่ลงครับ ภาพมันคนละภาพกัน แยกภาพให้ถูกแล้วเราจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ตอนนี้มาในส่วนของ Set 50 Future กันบ้างนะครับ Set 50 Z21 นะครับ สักครู่นะครับ ในส่วนของ set 50 Z21 set 50 Z21 นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ใน time frame หลักก่อน ใน time frame หลักภาพคืออะไรครับ ยังต่ำกว่า moving moving อยู่ 967 ณ ปัจจุบันนะครับ ปิดไปที่เราจะเห็นเลยเนี่ย 2-3 วันที่ผ่านมาที่บอกว่า upside มันแคบแล้วมันแกว่ง sideway เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราสังเกตนะ เส้นมันบีบเข้าหากันเนี่ย มันบีบเข้าหากัน เราจะบอกว่ามันต้องไปแล้วมันเป็นไปไม่ได้ มันยังเล่นในกรอบ sideway อยู่ มันยังเล่นในกรอบ sideway พอหลุดปุ๊บ เราจะดูนะครับ 3 แท่งเทียนเนี้ยไม่มีวันไหนเลยที่ปิดไปสูงกว่า moving เดี๋ยวจะให้ดูนะ moving อยู่ที่เท่าไหร่บ้าง moving วันแรกนะครับ 971 นะครับ เซตปิดไปที่ 971 พอดี ยังไม่ได้ปิดเกินนะ นี่อยู่ 971.6 เซตปิดไป 971.1 วันที่ 2 moving อยู่ 970.7 เซตปิดไปที่ 962.2 2 วันแล้วครับ ไม่ได้ปิดสูงกว่า moving แล้วก็เมื่อวันศุกร์เซตอยู่ที่ปิดที่ 962 moving อยู่ 967.4 ทั้ง 3 วันเทรดต่ำกว่า moving นี่คือสาเหตุที่เซ็ตยังไปเร็วไม่ได้ แต่ถ้าคนซื้อสะสมนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ น่าสนใจมากสำหรับคนที่ซื้อสะสม เพราะว่าอะไรเขายืนเหนือเส้นแบ่งเทรนถ้าผิดทางจุดหนีไม่ไกลด้วย คือถ้าดูนะครับจุดที่ลงมา low สุดของรอบนี้อยู่ที่เท่าไหร่ จุดที่ลงมา low สุดของรอบนี้ low สุดอยู่ 952 จุดหนีณที่ลงมา low เนี่ยรอบนี้ low สุด 953 จุดหนีอยู่ 945 945 คือยังไม่ได้บอกว่าหลุดเทรนด้วยแค่ลงมาถ้าไม่หลุดมันจะเป็นจังหวะซื้อเข้า เพราะว่าอะไรเซตยืนเหนือแนวโน้มระยะกลางนะครับ ยืนเหนือ moving ระยะกลางทำให้มันไม่ลง ตอนนี้เราไปดูในหน้าของ Day Trade สำหรับคนที่อยากเล่นเร็ว ในหน้า Day Trade บอกเราอีกมุมหนึ่งเลย ในหน้า Day Trade บอกแล้วว่า ถ้ามันยืนเหนือเส้นเหลืองขา buy ได้เปรียบเลย ยืนเหนือเส้นเหลืองกับยืนเหนือ moving ระยะสั้น ใช้ trick เดียวกันคือถ้าแท่งเทียนยืนเหนือ moving ระยะสั้น ขา buy จะได้เปรียบ ต้านก็คือตามเส้นที่เราตั้งไว้ กลับกันแม้ว่าเป็นแนวโน้มขึ้นนะครับ ตรงนี้เราจะสังเกตเลยว่าเป็นแนวโน้มขึ้น แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่หลุดกรอบลงมาและต่ำกว่า moving ระยะสั้น โอกาสที่จะเล่น ถ้าคนจะเล่นขา buy รอมาดูที่แนวรับ ถ้าคนจะเล่นขา sell ตรงเนี้ยไม่น่า sell ถ้าเราจะเล่นเล่น long สวนนะครับ ให้รอจังหวะย่อลงมาค่อยซื้อเข้า แล้ว rebound มาตามเส้นเนี่ยขายออกนะครับ เราจะเล่นได้ง่ายกว่า เราจะเห็นได้ว่าแม้ว่ามันลงมาถึง moving เห็นไหมครับ rebound ขึ้น พอหลุดกรอบปุ๊บขา sell ทำงานทันที แล้วมันเกิดอะไรขึ้นในหน้า time frame เก็งกำไร เส้นมัน cross ลงมา การพักตัวมันเลยยังไม่จบนะครับ แต่ต่างกันกับคนที่เล่นอยากเล่นลงทุนนะครับ ในหน้าลงทุนมันเป็นการซื้อเพิ่มสะสมเลยนะครับ ภาพมันคนละภาพกัน แล้วในกรอบนี้เราจะเห็นได้ว่า low ที่เขาทำไว้เนี่ย เขาไม่ได้หลุด เห็นไหมครับ pattern นี้ยังไม่ได้หลุดหยุด low เดิม แล้วการที่ไม่หลุด low ให้สังเกตแบบนี้ครับ ถ้าลงมาต่ำกว่า 952 แล้ว trig ที่เคยบอกไว้ว่าให้ลองสังเกตดู ถ้าต่ำกว่า 952 แล้ว RSI หลุด 30 ไม่ต้องรีบเข้าเลยครับ ไม่ต้องรีบเข้าเลย เพราะมันจะลงมาอีก ยังลงได้ต่ออีก แต่ตอนนี้มันลงมาแล้ว RSI มันไม่หลุด มันเลยม้วนกลับขึ้นมา แต่สังเกตไหม rebound ขึ้นมาติดอะไรครับ ติดต้าน เนี่ยคือโซนต้าน เอาง่ายๆ โซนต้านคือโซนตั้งแต่ สักครู่นะ 963 ถึงเท่าไหร่ครับ ถึงเส้นเหลือง 967 เห็นไหมครับ เราจะมี range ของกรอบต้านแล้วว่าถ้าขึ้นมาใน range นี้ผ่านไม่ได้ เราอาจจะขายทำกำไรสำหรับคนที่อยาก buy หรือคนอยาก best sell ขึ้นมาไม่ผ่านอาจจะเล่นเก็งกำไรสั้นๆ เพราะว่าตรงนี้ upside มันอยู่แค่นี้ จังหวะแกว่งตัวมันจะอยู่แค่โซนตรงนี้นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะพยายามอัปเดตให้แล้วนะครับ พอดีช่วงนี้มีทำสลับ work from home แล้วก็ทำที่บ้าน แล้วยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้อีกทีหนึ่ง คลิปนี้สวัสดีครับ